เอาละครับ ผมก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเราใน Skywars นะครับ มินิเกม Skywars ไม่ใช่ ID แท้นะครับ ID ปลอม เพราะว่าผม ยังไม่มีเงินซื้อ ID แท้นะครับ รอพี่แชมป์แจก <laughs> อ้าว แล้วไหนอันนี้ไปไหนหมด โอ้ หีบ เราก็เอาแต่หีบนี้ เหมือนมันเป็น โอ้วิ่งเร็ว ไป แล้วเราจะไปกลางไง โอ้นี่ เฮ้ย <coughs> ตายอีกแล้ว ตายรอบนี้เลิกเล่นเลยครับ เลิกเล่นเลย ไม่ไหวแล้ว ตายบ่อยเหลือเกิน ครั้งเดียวเนี่ย 5 เช โอ้ยกูเลือกไม่ทัน เฮ้ยอย่าว่ามันเอาของไปหมด โอ้เหลือแต่น้ำมาให้ก็เอามา โอ้ย มันไม่เก่งจัง กูไงเป็นคนฆ่าแล้วไง ขึ้นมาดิ แล้วขึ้นมามันมีอะไรวะ โอ้ย โอ้ยขึ้นไปได้ไงเนี่ย โอ้ยขึ้นไม่ได้ขึ้นไม่ได้ ขออาหารหน่อยเซ่ ไหนพวกแกไหน เฮ้ย อีกนัดเดียวนะ อีกนัดเดียวเฮ้ย เกา เราไม่สู้เฉยๆนะเว้ย อย่าให้เกาะเราสู้นะ อ้าว ตานี้ ตานี้ ตานี้สายเดียวครับ ไม่มีเพื่อนครับ ไม่มีเพื่อน ลุยเดี่ยวครับ ลุยเดี่ยว ตานี้ผมไม่มีเพื่อนครับ ผมมาคนเดียว อ้าว ผมก็ไม่มีเพื่อนแล้วผมมาคนเดียว ตานี้สายเดี่ยว สายเดี่ยว สายเดี่ยว โอ้ย จะเอาอะไรไปชนะเขาวะ ดูของเอาดิ ขึ้นไป ขึ้นไป ไม่ได้ฆ่าเลย อ้าว เล่นกับ โอ้ เอ้า สกินเหมือนเราเลยวะ หน้าตามันเหมือนเราเป๊ะเลยนะ แต่ว่าเราจะสีเข้มกว่านี้ หมวกมันไม่มี มาได้แล้ว FC ครับ เว้ย FC เราต้อง FC K K R K ไว้ก่อน เอาหัวฟ้าไว้ก่อนไง กูพูดเรื่องอะไรอะ ลงไป เฮ้ย เอ้ย จะได้เล่นแล้ว จะได้แล้ว โอ๊ย แกอยู่เฉยๆได้ไหมเนี่ย โอ้ ดื้อจริง ไม่น่าเลย ธนูไปแล้ว สอง ขออันนี้ลูกกันนะ คิดว่าจะดีดีจริงด้วย เอา โอ้โอ้ นั่นไง นั่นไง เหมือนกูโดนเล่นเองนะ อ้าว ร่วงลงไปหนึ่งครับ ไปหนึ่งแล้วครับ ไปไหนหมดวะ ชนก็ชนนะ เส้นทางที่ทุกคน คือว่า โอ้ย เออ เริ่มเบื่อแล้วนะเริ่มเบื่อแล้วนะ ผมไม่ชอบแล้วนะ คือว่าผมไม่ชอบจริงนะวิ่งไปแล้วตกโอ้ย ไม่น่าเลย อะไรวะ แล้วไอเนี่ยมันจะเล่นอะไรเราเล่นดาบดีกว่า ใช้ธนูเราไม่สู้ว่ะ ไม่สู้จริง ดูพวกมันดูว่าโอ้ อะไรไอ้บัว สงสัยห้องสมุนนะโอ้ไอ้นี่มันเวทมนต์ชัดๆเลย น่าจะใช่เนาะ16 คนแล้ว17แล้ว ได้เล่นแล้ว ท่านผู้ชมครับผมเล่นวันนี้ยังไม่ชนะเลยใช่ไหม รอบนี้ก็ขอแล้วกันนะ ขอชนะตาเดียวก็พอใจนะ ตาเดียวนะแต่เอง ขอทีเดียวนะ โอ้ยอะไรมาให้กูอีกนี่โอ้ แต่ละแนว แต่ละอย่างแต่ละอัน ขอกูบ้างดิมึงไม่ใส่กูเอาบ้างกูหน่อย โอ้ไม่ได้อะไรเลย เบื่อกับโลกจริงๆ เอา เป็นไงทีนี้ ไม่ต้องมาใส่อยู่นี่ คือว่าโดนกูตบมันก็ตายแล้วไง อ้าวทีมมันเหรอ เฮีย3เพกูมาเล่น เอาทีมกูมาดิเฮ้ย ใครวะ พี่ เอามาดิ เอามาดิ โอ้ย ตานี้ โอ้ย สวรรค์เป็นใจ ฟ้าประทานแล้วครับ ฟ้าประทานแล้ว เอา เออ เออ โอ้ย กูได้อะไรบ้าง ไม่ประทานแล้วครับ ไม่ประทานแล้ว อ้าว มีตันกูอีก โอ้ย มึงจะโหดทำไมวะ กูขอบ้าง ขอบ้าง มึงจะไปก็ไปนะ โอ้ย วางอะไร เอ้ย เขาพาโดดไปอย่างนี้ เออ ไอ้พวกสายลุยให้มันลุยไปครับ ขอแอบก่อนแล้วกัน เออ คือว่าตอนนี้ผมจะตายแล้ว สวรรค์ประทานทิ้งแล้วแก ไม่ใส่ ใส่ เออ เออ นี่ของดี เออ กูไม่ใส่ ดาบเพชรเว้ย เนื้อสเต็ก สเต็ก สเต็ก ได้เวลาออกโรงแล้ว ไป เออ มีน้ำใจปะ มันก็ลงมาดิ ไอ้เหี้ย นี่เกือบได้ เกือบได้แล้ว เกือบได้แล้ว เกือบได้ เกือบได้ เกือบชนะเมื่อกี้ เออ เรามั่วเกินไป เอา เออ มันไม่ใช่แล้ว เออ ผมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ลาก่อย ลาก่อย